วาดเหมือนไหมเนี่ยผม ทำอารมณ์ไม่ถูก ขอให้หลวงพ่อรวยคุ้มครองนะครับ จะแก้ไปเรื่อยครับขอองค์สมเด็จโตคุ้มครองครับ วันนี้ที่งานล้อมรั้วมันที่โรบินสันมี รุ่นพี่มา รุ่นพี่ที่วงทีวงทีเสดอครับ ทีเสดิร์ดจีหอย รุ่นพี่เทคนิคลพบุรี ก่อสร้างครับ ผมวิจิตรครับ วิจิตรโดนยุบไปแล้ว <laughs> วิจิตรเทคนิคลพบุรีโดนยุบไปแล้ว แต่ก่อสร้างมีอยู่ครับ รุ่นพี่ก่อสร้างมาร้องเพลงครับ ทีเสดิร์ด โอเคครับ ขอให้หลวงพ่อหลวงพ่อครับแม่สวัสดีครับ โอ้น่ารักจังเลย <laughs> ลูกลูกลูกของน้องสาวครับ ขอให้ทีละเดิดเอ้ยขอให้องค์สมเด็จโตคุ้มครองครับ วันนี้มีทีเสดิร์ดครับเรารั้วมันที่โรบินสันลพบุรี เดี๋ยวแป๊บนึงครับอย่าว่าหลวงพ่อรวยครับ ครับผม เดี๋ยวปรับปรับอยู่ครับผม ยังไงถ่ายรูปองค์สมเด็จโตไปบูชาได้ครับพี่ชาย ไม่ต้องวางตังค์หรอกครับ ขอให้องค์สมเด็จโตคุ้มครองครับวาดรูปหลวงพ่อรวยต่อแล้วครับ